วันนี้เราจะไปขุดมันแกวกันจ้า มาดูเส้นทางนะคะ ที่เราจะไป เจ้าของที่ไม่อยู่นะคะ เราจะไปตามแผนที่นะคะ ไปกันเลย
แปลงนี้ถอนมันแล้ว แปลงนี้ยังไม่ถอน มันอยู่ในแปลงที่ยังไม่ถอน
เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณ
จะไปถึงบ่ล่ะ
โอเค อาจะแอคท่าทำไมล่ะ
ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว ถึงที่แล้วจ้า มาจ้า
แต่แสงสวยมากเลยอะ
ตามมาแล้วค่ะ
น่ามาถ่ายรูป
ตอนนี้เรากำลังจะไปขุดมันนะคะ เราผ่านป่าช้ามา
เขาเรียกมันอะไรจ๊ะ
มันแกว มันแกว มันเป็นยังไงมันแกว
มันก็คล้ายๆมันตะเภา มันก็สีขาว
เปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา <laughs> ได้กลับ
ถามเนี่ยดูที่มันเป็นเสียง มาเดากัน
แม่นอยู่ดิ
แม่นด้วย เอาไหม
มันก็เป็นนูหัวเนาะ
ไอ้หัว
มันก็คล้ายๆแบบนี้ด้วยมันแกว
บ่แม่นเนาะ
แล้วพี่มาขุดมันแกวพี่รู้ไหมมันแกวเป็นยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้อีก
ไม่รู้ แต่อยากมา ไม่รู้ต้น รู้แต่หัวมัน
ที่หลังเราซื้อเขากินได้ไหม เราไม่ต้องอยากมาหาอะไรอย่างนี้เนี่ย
ก็คิดว่ามันจะได้ ก็คิดว่ารู้จักไง ทำไงดีอะ
แล้วเป็นอะไร
ฮะ
โอ้ย ผมสงสารผู้เฒ่าเถอะ เราใส่ส้นสูงมาไหม
ไม่ เราต้องประสบความสำเร็จ เราไม่เคยไปไหนแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะ
เอ๊ะ ไปหาเห็ดก็ไม่ได้สักดอก
ร่องโน้นหรือเปล่า แล้วมันมีคนเคยเห็นเหรอ
ก็นี่ก็ถ่ายรูปมาให้ดูอยู่
บอกว่ามี ขนาดเนมมันถ่ายรูปแล้วเห็น
มันขุดเป็นหัวเลยเปล่า ขุดขึ้นเป็นหัวเลย
ไม่ เนมถ่ายรูปต้น
พี่วานลุกได้แล้วปะ ลุกลุกลุก เขาก็คิดว่าพี่แอบเข้ามานั่งขี้เด้
พากันกลับบ้านเนี่ย
นี่ไหม มา
เฮ้ย ใช่ใช่
เออ เจอแล้ว เอ้า
ใช่ไหมวะ
ใช่ไหม พี่ว่าใช่
ผมว่าไม่ใช่วะ
มีขนไหม มันแก้วมีขนไหม มาฟ้า มา พี่ว่าแมน มา
ผมว่าไม่ใช่วะ
แน่ มันเป็นเครือเห็นบ่นี่
เออ
มันแก้ว เออ แมนบ่พี่หวานบ่ นี่เขาต้องขุดห่างๆได้เพราะว่าหัวมันใหญ่ ไปหามือ
เดี๋ยวใจเย็นๆ มันสิแมนบ่ เอารุ่น เอา เอา
ขุดห่างๆ หัวมันใหญ่ เพราะว่ามันแก้ว มันเป็นมันแก้วปลาซ่า หัวใหญ่
มันจะมีหัวบ่ล่ะสู มันแมนบ่ มันแก้วบ่
ต้นหยังวะ
มันแมน
เฮ็ดไปทั่วไปที่
ไหนมันแก้ว
หัว
แต่ละหัว
ถ้าชีวิตคุณว่างมาก ก็ ผมว่าก็ซื้อเขากินดีกว่านะครับ คือมันไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะครับ มากับแก๊งนี้ไปหาเห็ดหาปลาหาอะไร สุดท้ายก็ได้กลับมาซื้อเขากินเหมือนเดิม ใช่ไหมมาดาม มาดาม มาดามอยู่ไหนวะมาดาม
อึดเวียกคักคุณปอบ คนผสมนะ ทรหดอดทน ส่วนสูงก็บ่ได้เปลี่ยน เออ มึงเนี่ยกระเป๋านี่คือไปเที่ยวห้าง ส่วนสูงอีก นี่เลย นี่ นี่ เออ นี่ โอ้ย แม่สู
มาค่ะ มาดูจ้า มา
ผมว่าไม่ใช่
อันนี้แม่
มันก็ว่าบ่แม่น หม่องนั้นก็มี มันก็สิหลายโพดออก
แม่น เอ้า บ่เชื่อ มีหัวแท้
ได้หัวแท้
ได้หัว
อู้ ขุดง่ายจัง
นั่น นั่น เห็นบ่
เห็นบ่ มีแต่หินแล้วเดี๋ยว
แม่นแล้ว มีหัวแล้วบาดนี้
ใส่หัวได้
มีแต่ฮาก
มีแต่ฮาก บ่มีหัวค่ะ มีแต่ฮาก
เอ้า มันกับมันแก้วด้วยนั่นน่ะ
เหรอ
แสดงว่ามันบ่ทันเป็นหัวบ่ นี่แหละ ต้นมันพี่ว่า ฮากมันต่อไปจากอันนี้อีกหรือเปล่า หัวมันน่ะ
มันจะแปลงนี่แหละ เพราะว่าแปลงนั่นน่ะ
เนาะ
มันหล่อนโพด
นี่บ่ล่ะนะ มันเพิ่งเป็นฮากบ่
เน็ตบอกข้ามแปลงไปเลยค่ะ
มันยังไม่ทันเป็นหัวหรือเปล่า
ข้ามแปลงไปเลยค่ะ ไปนู่นเหรอ
ใช่ไหม
แม่น
ถามนางสิ ใช่ต้นนี้ไหม
ขุดเข้าไป
ต้องมาหามันแก้ว แต่บ่รู้ว่ามันแก้วมันต้นจังได
นี่แหละของแท้อีหลีนั่น มีหัวแล้วนั่น ติดหัวแล้ว
หัวหยัง
หัว <laughs>
ไม่มี มีแต่ฮาก
โอ้ มันลึกอยู่เด้
มันต้องต้นใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
มีต้นใหญ่กว่านี้อีก
มันจังมีหน่วยเนาะ
มันยังบ่ทันเป็นหัวว่าเฮาว่า
ผมว่าเรากลับไปซื้อข้าวกินดีไหม
ไม่ใช่ มันมีแต่ฮากนั่น เป็นฮาก บ่แม่นอีกแล้ว ว้าย โง่แบบปึกๆ อีกแล้วเนี่ย
ถ้าสับแบบเป็นนั่นหัวบ่เหลือแล้วล่ะ
เนาะ หนูก็ว่ามันไม่
นั่นไง
ไหน
เป็นรากมันนะ มันไม่มีหัว
มันไม่มีมันปิดหน้า
เดี๋ยวอื่น
ว้าย มาดู
มีไหม
ใช่ นี่มาดู
ใส่
นี่ค่ะ
เออ นั่นโอ้ยทิวเจอของจริงแล
ใช่อู้เป็นหัวเลย
้ว โอ้
แล้วกลับเลย
นี่
ยงัดขึ้นมาเบิ้งล่ะ
มาจ้า
เล
เออ
ยนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยว้า
เรียบร้อยค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้ว
กลับได้ อ๋อนี่เอา
สุดยอดสุดยอด
โอ้ มันแก้วคือสวยแท้
เออ
มัน
สวยงามมาก เออเอา
สุดยอด
ไปไปไปต่อครับไปต่อ
กลับเถอะกลับเถอะ
ไปต่อ
มันมีแถวนี้เยอะพี่นั่นไง
เดี๋ยวอะไรยกชูยกชูหน่อยสิ
นั่นน่ะนาเต็มเลย
ไปกันต่อ
ได้อีกแล้วเก่งแต่ว่าครูปวินาเนี่ย
ไหนไหน
สุดยอดจ้าอย่างเซียนบอกเลย
หามันแก้วพอแล้วเด้อจ้า
mission complete เอาไปหนึ่งฟ้า
นี่อีกอันนึง
ต้นจ้า
มีหัวบ้างโอ้
เอาเนี่ย
วิ
โอ
สองหัว
ว้าว
้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันใหญ่ไง
นี่ไงได้อีกแล้ว ว้าวสุดยอดเลยนะคะ
เยี่ยม
ทีมงาน หามันแก้วอึดเวียกนะสู
อุ้ยสองหัว
ไหน
ว้าย
เออ
หัวกระติดลิ้นเอง
หัวใหญ่ พุ่น
ไป
ใหญ่ เก่งแต่ว่าครูปวินา หามันแก้วพอแล้วเด้อจ้า
ดึกแล้วค่ะ
พอแล้วมันแก้ว
ไปงานเป็นขบวนการตัว
อ้าวของแท้ของแท้ระวังถึงหัวมันเขาเด้อ
ขบวนการนะคะ บอกเลย
ผู้แสงสวยมากเลยพี่มัน
โอ้เต็มเลยแต่ว่าอย่าให้ถึงหัวมันเขาเด้อเขาสิว่าเขามาลักมันเขาเด้
อันนี้เราขุดอันนี้เราขุดยัง เขาเพิ่งมาขุดได้นี่
ตำรวจจับเด้บางอื่น
อ๋อเขาบอกเอาเครื่องมันไปเฮ้ย บอกเลยยังเซียน อย่าให้ลูก อย่าให้ลูก พูดดีมากเลย แมนไปละ แมนอีกละโอ๊ยแมนอีกแล้วป้าเอ้ย แมนอีกแล้ว แมนแล้วแมน นี่คือเก่งเกิน ดูลากดิ เฮ้ยมันได้จริงว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ชีวิตลำบาก
แล้วดู คนหนึ่งถือคุคนหนึ่งถือกระเป๋ามาเดินห้าง
เออยากยากน้ำนอง
มาดาม
ก็ยากถ้าส่วนสูง
กระเป๋า
มาพี่
แล้วกระเป๋ามาทำไม
เออ
รถก็ล็อก
เออกระเป๋ากับบ่ไหวทั้งหมดเนี่ย กระเป๋าเดี๋ยวมาใส่มันแก้วแบบนะ เดี๋ยวเนาะเฮ็ดหยังมือน่ะ มือนี่มันแก้วมือจะขุดหยังคะ
ขุดกระปูว่าวันนี้ตากล้องไม่อยู่จ้ะ
ตีตากล้องไม่อยู่
สัปดาห์นี้ค่ะ
ติดตามเราใหม่นะคะ
เป็นไงครับผลประกอบการวันนี้
สำเร็จค่ะ
สำเร็จ ถือว่าเป็นที่ภาคภูมิใจค่ะวันนี้ เราไม่เคยพลาดเลย ทุกครั้ง
ไม่ว่าจะหาหอย
ฝากรายการนะครับ ฝากรายการหน่อย
รายการเชฟกระทะค่ะ
เออ
หาอยู่หากินหาหยัง
พร้อมกัน พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
หาอยู่หากินหาหยัง
อ๋อ เอาไหม เอาไหม
โอเค โอเค
หากินหาหยัง
หนึ่ง สอง สาม
หาอยู่หากินหาหยัง